สวัสดีครับผม วันนี้จะพามาดู L50 นะครับตัวนี้ ก็ รถใหม่ๆเลยนะครับ อันนี้ก็ ตกจาก รถ พ่วงนะครับที่ จะเป็นเทรลเลอร์ต่อใส่รถกระบะนะครับแล้วเอารถไถขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ ตกจากเทรลเลอร์นะครับก็ ระวังกันด้วยนะครับตัวนี้ นี่ก็ อันตรายนะครับนี่ ตัวนี้ก็หลังคาก็ แตกหมดนะครับหลังคาพวกโครงหลังคาพวกอะไรครับ อันนี้รถใหม่เลยนะครับรถได้8 ชั่วโมงเองครับ น่าจะ ใหม่ๆเลยนะครับคันนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับผม มีอะไร เสียหายบ้างครับตัวนี้ก็ พวกหน้าปัดครับหน้าปัดก็แตก นี่ บางโคลนก็บุบนะครับนี่ข้างหลัง นี่รถใหม่นะครับก็ อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ ตลอดละครับตัวนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับ ก็เลยอยากถ่ายให้ดูนะครับนี่หลังคาก็แตกหมดนะครับ ตัวนี้น่าจะไม่ได้รัดสเตย์นะครับธรรมดาก็ต้องรัดสเตย์ข้างล่างก็เพื่อความปลอดภัยนะครับส่วนหลังคาก็ เปลี่ยนหมดนะครับ ชุดนี้ ตัวนี้คว่ำมาก็ ได้ถอดหัวฉีดนะครับ ถอดหัวฉีดออกทั้ง4หัวเลยครับแล้วก็ หมุนเครื่องให้หมุนไล่น้ำมันออกจากหัวลูกสูบนะครับ ถึงจะ ต้องสตาร์ทนะครับตัวนี้ อันนี้คือความใน เป็นเวลานานนะครับกว่าแมคโครจะมายกขึ้นนะครับอันนี้ก็ ต้องหมุนเครื่องดูครับว่าเครื่องหมุนได้ไหมถ้าหมุนไม่ได้ก็ ต้องไล่น้ำมันออกจากหัวลูกสูบนะครับพ่นน้ำมันเครื่อง ส่วนตัวนี้ก็ รอแต่อะไรนะครับก็ อยากถ่ายให้ดูครับไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับใช้รถก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับผม นี่ก็ผมก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ด้วย L50 นะครับ8 ชั่วโมงเองนะครับก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมถ้ามีคลิปใหม่ๆก็ จะถ่ายให้ดูนะครับสวัสดีครับผม